ทั้งคุยอันโคตรบ่อาบน้ำทั้งคุยแขว
ไปกันสิครับ ร้อย ร้อยพอเขาเถียงกันมึงดู
ก็เราก็ตื่นแหม
ตื่นก็ไปอาบน้ำนี่เห็นบ่นี่พ่ออาบน้ำทาแป้งทาครีมยังมาทายนี่เห็นบ่เสี่ยบี้แล้วก็หอมบ่สั่นเจ้าของยังกุยบ่สั่นอีผากมึงเอ้ยบ่จักอีหยังเนาะ
มันมีเกณฑ์อยู่ติว่าต้องอาบน้ำก่อนค่อยเข้ามาถ่าย
มีแหล้วเนาะ เกณฑ์มันบ่เกณฑ์หรอกมันขึ้นอยู่กับโตเฮา
เป็นหยังคือบ่ถอดกางเกงไปกลางถนนบัดนี้ถาม
มันขึ้นอยู่กับโตเฮาว่า เราจะคุยกับคนอื่นหรือเปล่า
เออ
อาเราต้องมีจิตสำนึก
เออ
ไม่ใช่ว่า สวัสดีค่ะ โอ้โฮ เป็นลมเลยกู
เออ
คำว่าค่ะนี่แหม
<laughs> ว่าแม่นตื่นได้แล้วเอาเลยแม่นบ่
เออ ไม่ต้องไปอาบนงอาบน้ำก่อนทำตัวให้แบบว่า
ทำตัวเองให้สะอาดสะอ้าน
อุ๊ยสวยมากเลยนางเอกป๋อมแป๋มมาถ่ายคลิปสวยมากเลย หอมหอมเขาจั่งอยากเว้านำตั่ว อันนี้บ่แม่นแห้งตายอีผากมึง
ความคิดนี่บ่
ผมก็บ่แม่นไม้กวาด
เอาพ่อโจบ่ได้ว่ากด YouTube ถ่ายอาบน้ำก่อนค่อยมาถ่ายกัน
มันไม่เกี่ยวกับกฎหรือไม่กฎ
เอาจิตสำนึกตัวเอง
มันขึ้นอยู่กับจุดจิตสำนึกของเราว่า เราจะสกปรกหรือว่าเราจะสะอาด
บ่ได้
เนี่ย คนคนแสแสดงว่าเจ้าบ่อาบน้ำสามมื้อก็บ่
ไอ้การ ไอ้การ
บ่ได้ว่าเจ้า
ไอ้การ
เออเออมามา
บ้านแท้เบอร์ว่าจิตสำนึกบ้านตะข่อยนะเขาเรียกว่าสามัญสำนึก
เออเอาสิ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 เ
เออ เออเออ เออเออ เอาสิ
เคยได้ยินไหมว่าใจสะอาดกายสะอาดเคยได้ยินหรือเปล่า
อาสิ เน่าเหมือนเดิมแหละ แต่ฉันเขาก็บ่อาบน้ำแล้วเนาะ
เอาเคยเห็นพระพุทธเจ้าบ่
เฮ้ยบ่เกี่ยวกัน
นั่งสมาธิตั้งหกเดือนเขายังไม่กินข้าวไม่อาบน้ำใจ
มึงก็บ่แม่นพระพุทธเจ้าเนาะ
เออ เออ
เออ
ก็ใจสะอาดกายสะอาดใจสะอาดกายสะอาดไง
สะโพมึงจะกุยอยู่หมดมื้อหมดเว็น
เออ เออ
พี่น้องเอ้ยนี่มื้อที่สามนี่กำลังอาบน้ำ
อย่าว่าไปทอไปที่หมู่บ้านนาท้องเทียอยู่ แต่วันเนี้ย
เออ มึงคือบ่ไปปลุกบักงออาบน้ำแดง
เออ
บักงอแห้งโอ้ยคันบักงอมันก็อั่นเขาเอิ้นว่าอิหยังก็บรรลุเลยเนาะ
บ่
บรรลุแล้ว เออ
จิตสะอาดใจสะอาดน่ะแหมน้ำบ่อาบแหม
เออ
จิตสะอาดใจสะอาดจิตสะอาด
บักงอมันบรรลุแล้ว
แม่นพระอรหันต์เลย
อีเบียร์ก็บรรลุแล้วอีเบียร์
ก็บอกเลยว่าลูกพ่อกานต์ชัยคือห้ามอาบน้ำมันจะผิวมันจะบ่ชุ่มชื้น
โอ้ยอันอันนี้มันบ่แม่นดอก
น้ำมันหล่อเลี้ยงผิว
จ้ะ
มันเป็นนำสันดานมัน
เออ
สันดานบ่มักอาบน้ำสันดานมักสกปรก
เออ
เขาเอิ้นว่าเปิง เปิงโสโครกเฉยๆ
โอ้ก็แล้วแต่ข้อยอาบซุมื้อมื้อละสามเทื่อพู้น
เออ
อาบไปหยังเปียกน้ำเพิ่น
อา
มันสดชื่นเนาะ
อืม
อาบแล้วมีแรงเลยลูก
เออ
โอ้ยมีแรงก็ขาลีบคือเก่านั่น
โอ๊ยอย่าเว้าแรงหลายโอ๊ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเป็นลม เดี๋ยว
คุณให้พอแต่เนาะมันไอ้ถามได้ไหม
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหุบปากก่อน โอ้ยอย่าหัว โอ้โอ้
โอ้ ย
พัดลมเป่ามาเสี่ยบี้
พัดลมเป่า โอ้ยคอยรับเต้นคอยอยู่ข้างหลังไหม
ตายแล้วกูตายแล้วตายแล้วตายแล้วน้ำบ่อาบก็มาว่าน้ำหมู่
เออคอยอยู่ข้างหลังไหม
โอ้เป็นจิตสะอาดใจสะอาดกายสะอาดจิตสะอาดใจสะอาดกายสะอาด
แต่ว่าได้ก็กั้นหายใจอยู่เดะเสี่ยบี้
เออ
มันหมอยในแนวนี้
เออ
ตายซะเนาะตายซะเนาะ
โอ๊ยตาย ตายแล้ว ตายแล้ว
เออ
เหม็นเหม็นกุย
แต่ว่าแต่ว่าดีอยู่อย่างหนึ่งไง
เออ
นี่หยัง
ไอ้กันใช่
นี่แบบใด
ดีแบบว่ามันออกมาจากหนางานมันหุ่นจากล่างหนานะ
อืม
ปกตินี่มา
อีเบียร์หนึ่งก็เด้อบ่ล่าง
เออ
อีเบียร์บ่าวเอกบ่าวเอกหนึ่ง
แมน เออ
เออ
บางเช้าเนี่ยไอ้เบี้ยนี่มาหนาบล่างเลยแหละ
แม่นบ่
บอเขาแบบว่าใช้เกียร์สว่างให้ทนไง
นะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ข้ออ้างอีกแล้วข้อแก้ตัวอีกแล้ว
บ่อ้างมันเป็นนำสันดานพวกมัน
เออ
โอ้ย
สันดานน่ะว่าแน่ๆอย่ามาทางกูพัดลมลมสิพัดมาอีปากเอ้ย
ดังมวนเนาะเป็ดดังมวนหลาย
กูสิตดใส่มันซะดอก
บอกเลยตัวจากภาษากินปากของเราเดียวนี่เขาบอกเลย
แม่นเดี๋ยว
แต่ว่าพี่น้องเพิ่นไม่ได้กินดอก
โอ้ได้ได้กินกูสิตายแล้ว
โอ้ยอยากให้อยากให้พี่น้องได้กินทั้ง
อยากให้พี่น้องได้กินเด
วิดีโอ้เด้ทั้งโทรศัพท์เด้
นึกว่าถังขยะเปียก
ก็เลยบอกให้ลูกให้เต้านะบอกข้าวบอกแน่
ไปไปไปอาบน้ำไปก่อนน้ำสิบ่ไหล
พี่หอดีบ่ได้นี่ก็เลยยางมาหา
โอ้ยมึงบ่มีแนวถ่ายแล้วมาเหรอ
เออ
กูรู้นิสัยมึงอยู่ดอก
บ่
แมน
ไทย
แม่นอีหลีบ่เสียบี้
อีหลีอีหลี
มึงบ่มีแนวถ่ายนั่น
จับกล้องขึ้นปุ๊บถึงยางน้ำหลังอ่ะเออโอ้ยลงก่อน
อือ เออ
ไปหาไทยพอดีกว่า
นั่น
เอามานี่เซฟโซนเนาะเพิ่นสิมากาถ่ายเราแต่บ่แม่นเฮาถ่ายเรา
เออ เออ
คันผู้ใดมาถ่ายถึกเราด่าเขาหนีไปแล้ว
เออ
เฮานี่ด่าลงไปด่าให้ตายก็บ่เครียด
มาบ่ท่านมาบ่ท่านวังหนึ่งมาบ่ท่านวังหนึ่ง
นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนเมือง เออ
มาบ่ท่านวังหนึ่งเดี๋ยวสิบอกให้ฟัง
ทันมา
เขาอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่
เออ
บ่
เออ
เอ้ย
มาแต่ช่องไทยรัฐทีวี
คือสิมีซีรีส์เนาะ
ไทยรัฐทีวี มาถ่ายข้อยมื้อนี้
อีหลีน่ะ
อ้าวไทยทีวี
พ่อนอนอยู่นี่ก็ <laughs> เรื่องถึกเนาะ
14 คนเออมา14 คน มาสัมภาษณ์นี่ก็เลยได้ใส่เสื้อกันใส่ลำเพลิน Official
ป๊าดพี่น้องว่าเราตัวหนูบ่นี่
อีหลี
จริงไหมพ่อ
จริงครับ
พ่อพูดจริง ๆ
พ่อพูดจริงดิ
เขามาเกาะเกาะเขามาเกาะติดผู้ใดผู้ใด
อืม
อั่นเฮ็ด YouTube กับวงได้หลายอิหยังประมาณนี้น
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ะ อืม คนติดตามหลาย ที่แรกเขาสิมาหาเสี่ยนนท์ล่ะ
ป๊า ด
เสี่ยนนท์บ่อยู่เขาเลยสัมภาษณ์แทน
มาหามาหากันใช้แทน
ที่แรกเขาสิมาหาบอมแปมนั่นล่ะ
บ่แป๊บน้ำบ่อาบเขาเลย
น้ำบ่อาเขาบ่เลือกเขาไก่
เออ แต่ว่าเขาก็สิเป็นลมแน่เนาะ
อีหลี
เอ้ย คนอิหยังคือสกปรกโสโครก
แม่น
ปานนั้นมานั่งนำกูเสยอีปากเอ้ย
อันเว้าจั่งซี้หนูควรอยากอายบ่นี่
อายแล้วเนาะเว้าต่อกล้อง
อ่าเนาะถ้ามีจิตสำนึกเจ้าของเนาะ
อายบ่
บ่บ่ต้องอายเพราะว่ามันเป็นนิสัยของมึงแล้ว
ต้องอยากอายบ่
บ่
อยากอาย
มันเป็นนิสัยของมึงแล้วบ่ต้องอายเลย มันหมดเวลาอายแล้ว
รู้สึกไม่น่ามาตรงนี้เลย กลัวเพื่อนแบบเห็นตัวเอง
อุ๊ ย
เฮ้ย
ผีหลอก รุ่นนี้เขาไม่อายกันแล้วจากเขารู้ไปทั่วโลกแล้ว
เออ
ว่าเธอน้ำไม่อาบน่ะเนี่ยนี่ผมนี่กี่วันสระถึงสี่ห้าวันเนี่ยสามมือนี่น่ะคืออยู่ได้
โอ๊ยพ่อจะกะว่าไปนอกข้อยก็สามมื้อเว้นมื้ออยู่
อ้าย อ้ายเจ้าไปเห็นมืออยู่อิหยังก็อยู่ไอ้อิหยังว่าเฮามาจากอิหยังมื้อหนึ่งวะมื้อนั้นแหม
มื้อใดพ่อ
มื้อที่อยู่สางเศร้าแหม
เอาดีๆเด้อ
มื้อสุดท้ายแหมที่เขาไปนอนอยู่ในโดมหลัง
โอ
ที่ว่าการแหม
้
อ๋อ
หัวฟูอย่างกับว่าสิงโตโถ่เว้ย
มื้อนั้นก็สระหัว เราก็สระหัวมื้อก่อนนี่ล่ะ มื้อนี้ก็สิสระใหม่ แต่ว่าเอาซี้เว้ากันเป็นกัน
โอ้บ่อย่า
ขอยาสระผมแหน่
บ่บ่อย่ามาวุ่นวายกับกู
บ่บ่เดี๋ยวสิบอก FC ดอกสิบอก FC ดอกว่า
สิมาขออีหยัง
ยาสระผมล่ะเบิดนี่
บ่บ่บ่
โอ้ย FC ครับ ผู้ใดเปิดมินิมาร์ทผู้ใดเปิดเอ่อร้านค้าขายส่งครับ ฝากยาสระผมครับครีมอาบน้ำมาให้
บ่ ลาบ่อยากได้ลาบ่อยากซื้อลาอยากขอซื่อๆนี่แหม
ปอมแปมแหน่ ฝากแหน่เด้อฝากมาให้ปอมแปมนะครับฝากมาเป็นโหลพน
อืม เป็นซองเราใส่เป็นซอง
แล้วใส่เป็นซองวะ
มันมักใส่เป็นซอง
เออ
พ่อขอแหน่
ฝากมาให้อีหลาปอมแปมนะ
เอาตรงตรงเลยนี่บ่ได้ว่าสิอ้อมค้อมอ้อมหยังเดะ
อ้อมแอวนะ
บ่ได้คิดว่าเกิดมาสิเกรงใจคน
แต่แล้วมันเป็นสันดานของมึง
ขอแหน่ยาสระผมแพนทีนน่ะ
บ่บ่
อุ้งมือเดียวก็สิแข็งติเดี๋ยวนี้
จักเว้าเล่นจักเว้าอีหลี
บ่อีหลีได้อพ่อ
ของเจ้าของก็เต็มอยู่นั่น
มันเต็มอิหยังมันเบิดแล้วเอาบีบเบิ่งบ่เชื่อ
บ่
บีบ
ขวดนั่นดิ
อีหลีเลย
เบิ่งบ่เชื่อบีบเบิ่งเอา
เอาเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเด้นี่
บ่อีหลีปอมแปมบ่เคยเว้าเล่นเลย
อีผากมึงเอ้ย อันนี้อิหยังวะอันนี้ครีมหนวดเอามาคืนกูเด้อ
ว้ายเบิดพู้นแหล้วผู้เอาใส่แพนทีน
แปมแปมปอมแปม
ใส่มาสามสิบปีแล้ว
เทเทใส่ของเฮา
ขออนุญาตเด้อพ่อ เอ้าฝากหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบีบใส่มือมึงเทใส่ขวดมึง
เอาฝากแหน่แป๊บหนึ่งสิเฮ็ดจั่งใดก็สิเขียนไปได้ล่ะ
บีบใส่มือเอา
เฮ้ย เทใส่ขวดโลด เปิดฝาเทใส่ขวดแบ่งไปหน่อย
บอ แน่แน่พูดนะเหลือบักหลายหนึ่ง
มีนิดเดียว มีส่ำนี้ล่ะมันกองดาก
มึงเทใส่มือเอา มึงอย่าบีบใส่ขวด
ๆเออ
มันก็เปลืองแล้วนะบีบใส่ขวด
เบิ่งดู
โอ
เต็มขวดว่าสิเซา
โอ้
ยเบิด้อะเอาละเอาละ
ยอึดอดอึดอยาก อึดอดอึดอยาก
ผมหล้ามันยาวแหม มัน ผมมันดก
เออมันขี้ถี่มันขี้เหนียวฮะ
เอาละมันสิเมิดโอ
คือมันบ่มีอีหลี้ว่ะ
อีผากเอ้ย
โอ๊ยดีใจจังเลยไม่ได้ซื้อสองวัน
พูดน่ะเครื่องขวด
ดีกัน
ปวดยังบ่พออีก ยังบ่มีจิตสำนึกอีกแม่นบ่
เออ
โอ๊ยถ้ามีจิตสำนึกว่ามันเป็นลูก
ขนาดขนาดถ้าเบาไปก็ยังโอ้ยโอ้กูทายพัดลมมันก่อนวะ
โอเค ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ขอบคุณยาสระผมค่ะ หมอแวง
โอ
หมาน้เนาะหมานเนาะ
มาอันนี้บ่ได้แม่นคิด
แบบนี้ก็เฮ็ดเป็นเนาะมึงเนาะ
เออ
ยากย่างมาแล้ว ตายแล้วยาสระผมเบิด มันฮอดเวลาสระผมแล้วเฮ็ดจั่งใดวะ
นั่นล่ะคาแต่นอน
ถ้าได้นอน ไปเวลาก่อนนอนก่อนมางานคือจะบ่แวะ
อืม
ปั๊มปตทก็อยู่ซ้ายมือคือบ่ซื้อ
แวะ บ่อยากซื้อ
มีขายอยู่ด้วยจ้าสองร้อยยี่สิบบาท
น่ะ
ก็ยังบ่อยากซื้อ
เอา
ถามมาขอนี่เดะ
โอ้ปัญญา
เอามา เอามาเอามา มันสิหมด
ขอก็ได้สองสามมื้อ
โอ้หมดอีหลี
มื้อใหม่ก็มาขอใหม่
มือไม่ฝันเอาว่ามึงสิได้มันก็ได้เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้ยปัญญาไหม
เอาไปอาบน้ำ
ฮอดแล้วติฮอดยามอาบแล้วติ
ไป
เอาบ่ได้ว่าเขาสิบ่บอกนำได้ลูก
แม่ดมครับเหม็นขี้แขวมึงนั่น
เว้าอยู่นี่ก็
มันมาทางผัดลมเด้
เออ มันมาพัดลมสิปิดก็ร้อนเนาะ
เออ
ขอขอผ่านนำแหน่
มีกาบบักขาวบ่
เขาจะบ่เป็นเมนติบ่เอาเบิดเมนแล้วติ
หมดแล้วหมดลูกแห้งแล้ว
ไปกันพี่น้องไม่อยากผู้เฒ่า
ไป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 
เฮ้ย
อุ้ย
ซื้อเฮ้ย
ไล่ไก่ติ
หมา
เออไล่คนบอาบน้ำ
บัดนี้แกใส่ชุดเก่าเด้อออกมาบัดนี้
แมนโอ้เตรียมสุดมาอยู่นั่นดิ
อุ๊ย
กางเกงใน
เก่งในตัวเก่า
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพูนพูนพูน
ป๊า
ปาดผู้ใดว่าบักเงาะบ่อาบน้ำปาดลูกพอกันใส่
พ่อเด้สิพ่อเลยเด้อนั่น
มานี่มานี่มานี่มาพี่ก่อนมานี่
ป๊าดใส่เสื้อสีชมพูปากกาสีชมพูผ้าโตสีชมพู
ปาดที่เสร็จจิมพู
เอาล่ะอยู่ไสลูก
เกิบสีชมพู
แมน
ป๊า
ครบสุด
ด
มานี่ผู้ใดเราไปปลุกไปอาบน้ำ
ไม่มี
ฮะ
ป๊าดผมแหมอุ้ยพุ่นน่ะ
โอ้ยเงาะลูกไส้หลาพอกันใช้ดีกว่าพี่ปอมแปมอยู่
เอามาอ่านคือว่าลาดีกว่ามันซั่น
บ่
เออ
บักงอดีกว่าแล้วบัดนี้
เอ้า
บางเงาะดีกว่าบางเงาะอาบน้ำแต่เว้นแต่เวียง
ไม่เยอะเนาะ
อยู่ไส
อันนี้มีแผลเบอร์ทุกคน
บ่ยืมยาสีฟันบักงอบ่
เจ๋ง
บ่ยืมยาสีฟันบักงอบ่ยาสีฟัน
บ่มีอยู่
ไปงอยาสีฟันสิเสียไป
เจอเลยเงาะเฮา
ไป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 
ไปยาสีฟันสิเสีย
ห้องเต็มมึงทำท่ามึงเต็ม
ไปห้ามน้ำอีละ
ไปไปไปโอ้
เห็นมันแล้ว
ฮอดยามแล้วติน้อง
ไปไปไปแล้วไปพี่น้องเอ้ยลูกสาวกกคอกันใช่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ครับฝากติดตามคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ